สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะครับ ตี 5:30 นาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าครับ
และเราเริ่มต้นวันนี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญกับ Headline News ค่ะ นายกขอพูดครั้งสุดท้ายศึก2บิ๊กไม่ทราบเรื่องทนายตั้มออกมาแฉทุกอย่างมีกระบวนการตรวจสอบว่ากันไปตามกฎหมายยืนยันว่าดำเนินการเรื่องนี้มาถูกทางแล้วหน้าที่ตอนนี้ตนและรักษาการผบ.ตร.จะโฟกัสไปที่ปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก บิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดใจกับทีมข่าวอาชญากรรมเผยไม่ได้อยู่ในกรุงเทพไม่ได้รู้สึกอะไรกับข้อมูลที่ทนายตั้มออกมาเปิดเพราะเห็นมาหมดแล้ว ขณะที่บิ๊กโจ๊กยืนยัน 1 เมษาไม่มีการแถลงข่าวเปิดใจขอขับเคลื่อนงานที่ได้รับมอบหมายคือที่ปรึกษาด้านกฎหมายและการกระจายอำนาจและการแก้ปัญหาปากท้องจากการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมและยังมีปัญหาเรื่องที่ดินพิพาทบนเกาะหลีเป๊ะย้ำยังต้องเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชน ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์สั่งย้ายรองฟาง-ดาบยาวพร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังถูกทนายตั้มแฉเอี่ยวรับสวย3หน่วยงานส่งบิ๊กตำรวจโต้สอท.ไม่ใช่แหล่งรายได้ย้ำตั้งแต่รับตำแหน่งก็จับกุมเว็บพนันและยึดทรัพย์หลายพันล้านพร้อมเปิดห้องรองผู้บัญชาการให้ตรวจสอบว่าไม่ใช่ห้องส่งสวยทุกวันที่ 25 ของเดือนตามที่ถูกกล่าวหา
มองว่าสอทก็เป็นแหล่งเงินที่แบบไปหารายได้ตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ผมว่าคือถ้าตำรวจหน่วยไหนที่เกี่ยวข้องกับภารกิจหน้าที่นั้นๆมันก็ดูว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆทั้งนั้นพี่ว่าพี่พร้อมตรวจสอบอ่ะคือใครจะตรวจสอบก็มาตรวจสอบเพราะว่าตอนนี้เป็นข้าราชการก็ต้องพร้อมถูกตรวจสอบเนาะ
ตอนนี้เรามีการตรวจสอบมีห้องนั้นอยู่จริงยังไงไหมคะ
ไม่ใช่คือลักษณะห้องเนี่ยก็คือมันสามารถที่จะนั่นได้เพราะว่าห้องเนี่ยเป็นห้องของผู้ชามันจะเป็นนั่นได้ไงห้องของรองผู้บัญชาการห้องของผู้ชา มันจะเข้าไปนั่นได้ไงนะ
มีการเข้าไปดูในห้องหรือยังครับว่ามันเป็น
ไม่มีอะไรเลยก็มีสำนักงานนั่งอยู่ปกติ
ทนายตั้มสิทธายืดอกรับเตรียมใจว่าถูกฟ้องกลับแน่แต่ขอให้ออกมาชี้แจงว่าข้อมูลตรงไหนไม่จริงเตรียมหลักฐานสู้ในชั้นศาลแล้วยันไม่ได้แฉเพื่อดิสเครดิตชี้เส้นเงินทั้งหมดเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถตรวจสอบได้ว่าเชื่อมโยงกับใครบ้างจี้นายกเข้ามาแก้ปัญหาโดยเร่งด่วนและปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทำใจไว้ก่อนแล้วนะครับว่าเรื่องนี้เราจะต้องถูกฟ้องแน่นะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะมี เรื่องอิทธิพลมืดอะไรมาอีกนะครับก็เป็นเรื่องที่เตรียมใจไว้แล้วก็เลยไม่ได้กังวลอะไรนะครับไอ้เงินจากบัญชีม้านะครับจากสวยเนี่ยทำไมมันต้องเข้าบัญชีญาติท่านก็พูดมาชัดเจนนี่ครับสังคมเขารอฟังอยู่จริงผมก็ไม่มีเรื่องทะเลาะอะไรกับท่านนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปดิสเครดิตอะไรตอนนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเหมือนเป็นฝีนะครับเป็นฝีร้ายเม็ดใหญ่อยากจะให้ท่านนายกเนี่ยนะครับมาเป็นแพทย์ใหญ่มาผ่าตัดออกนะครับถ้าเกิดว่าท่านทำสำเร็จว่าจะต้องมีแต่คนสรรเสริญท่านแน่นอนเพราะว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีใครนะครับปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำเร็จเลยในเรื่องของสวย
ยันวันนี้ยื่นเรื่องบิ๊กเต่าตามนัดแต่ไม่มั่นใจว่ารับเรื่องแล้วจะดำเนินการต่อหรือไม่หากยังนิ่งจะลุยยื่นนายกและผู้นำฝ่ายค้านเพื่อให้ทุกอย่างโปร่งใสไม่สองมาตรฐาน รวบเจ๊เก่งรองผอ.โรงเรียนในจังหวัดนนทบุรีผันตัวเป็นหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดเปิดคอนโดย่านรัตนาธิเบศร์ชวนเกร่วมปาร์ตี้ยาแถมส่งผู้ร่วมขบวนการลวงแพทย์ให้รักแล้วหลอกเสพไอซ์อ้างเป็นยาบำรุงจนติดหนักแล้วถ่ายคลิปตอนมีสัมพันธ์แบล็กเมลเอาเงินเป็นล้าน
รับราชการครูครับ
เป็นครู
ครับ
ระดับไหนครับ
รองผู้อำนวยการครับ
ถามตรงๆเลยเอาไม่ปล่อยพวกนักเรียนด้วยไหม
ครับ ไม่ครับ ไม่เคยครับ
ที่ตำรวจจับมาเนี่ยรับสารภาพไหม
รับสารภาพครับ
รับสารภาพทั้งหมดอนาคตเลย
ครับ
ผู้การคงเรียก เราว่าครูไม่ได้แล้วนะ
ครับ
ผู้การจ๋อเปิดเบื้องหลังรองเจ๊เก่งใช้เจ้าหน้าที่แฝงตัวเข้ากลุ่มชายรักชายเพื่อสาวถึงต้นตอหลังจากครอบครัวของเหยื่อที่เป็นแพทย์ร้องเรียนถูกขบวนการนี้หลอกใช้ยาเสพติดจนต้องเข้าบำบัดเร่งขยายผลรายชื่อในสมุดจดมีข้าราชการอีกเพียบ
ที่สองที่ชื่อนายท็อปเนี่ยครับอ้างตัวว่าเป็นหมอตำรวจเข้ามาตีสนิทกับทางผู้เสียหายนะแล้วก็ชักจูงผู้เสียหายไปเสพยาโดยที่อ้างว่าเป็นยาบำรุงกำลังก็ตอนนี้ผู้เสียหายก็ กำลังบำบัดอยู่แต่ว่าตกอยู่ในท่าของยาเสพติด แล้วก็ถูกลวงเงินไปจำนวนหลายล้านผู้เสียหายก็ขอให้สืบนครบาล ไล่จับเพื่อทำลายคลิปลับ ที่เขาเอาไว้ข่มขู่นะครับนี่ก็เลยเกิดปฏิบัติการขึ้นแล้วก็จัดทีมเข้าไปตามหาในท็อปครับ
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานลุยจับลิงลพบุรีวันที่ 3 เน้นจับลิงเกเรก้าวร้าวตัวใหญ่ หัวโจกแย่งชิงของกินตามที่มีคนชี้เป้า จนคว้าตัวไอเด่น มือขวาเจ้ายักษ์จ่าฝูงที่โดนจับไปแล้วก่อนหน้านี้ ช่วงไอเด่นถูกจับยังส่งเสียงเรียกให้พวกคล้ายให้เข้ามาช่วยออกจากกรง เจ้าของร้านในตลาดมโนราเผย ช่วงนี้ลิงเก็บตัวเงียบ เพราะรู้เพื่อนถูกจับ เชื่อหลังเจ้าหน้าที่กลับไป2 วัน มันจะกลับมารบกวนชาวบ้านอีกขณะที่อธิบดีกรมอุทยานยันจับลิงลพบุรีไปนครนายก อยู่ในศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่เป็นพื้นที่ปิดและแข็งแรง ชาวบ้านไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดรอดเข้าไปในพื้นที่ชุมชน
คุณผู้ชมครับเรื่องเล่าการเมืองนะครับเริ่มต้นที่เรื่องน่ายินดีเมื่อวานนี้ครับเพราะว่าทางที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับได้มีมติเห็นชอบร่างพรบสมรสเท่าเทียมแล้วนั่นหมายความว่ากลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศจะมีสิทธิ์ในการสมรสเท่าเทียมเหมือนกับชายหญิงนะครับโดยที่สภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้มีมติเห็นชอบร่างพรบสมรสเท่าเทียมด้วยมติ 400 เสียงต่อ 10 เสียงสาระสำคัญของร่างกฎหมายฉบับนี้มีทั้งสิ้น 68 มาตรานะครับเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เพื่อปลดล็อกการจำกัดเพศชายหญิงในการสมรสโดยการแก้ไขคำว่าชายหญิงสามีภริยาเป็นคำว่าบุคคลผู้มั่นผู้รับมั่นและคู่สมรสครับเพื่อให้มีความหมายครอบคลุมทั้งคู่มั่นหรือคู่สมรสไม่ว่าจะมีเพศใดก็ตามให้ใช้คำว่าบุคคลหรือคู่สมรสแทนการใช้คำว่าชายหญิงทำให้บุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศนั้นสามารถสมรสและได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกับการสมรสของคู่ชายหญิงนะครับ อย่างเช่นสิทธิการจัดการทรัพย์สินของคู่สมรสสิทธิการลงนามยินยอมให้รักษาพยาบาลอีกฝ่ายสิทธิเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลสิทธิในการรับบุตรบุญธรรมนะครับนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มเหตุเรียกค่าทดแทนและเหตุฟ้องหย่าให้ครอบคลุมกรณีคู่มั่นหรือคู่สมรสฝ่ายหนึ่งไปมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นไม่ว่าเพศใดให้สอดคล้องกับความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรสเพศเดียวกันนะครับคือจากเดิมเนี่ยหากสามีไปมีชายอื่นฟ้องหย่าไม่ได้แต่อันนี้คือทุกอย่างปกติหมดเลย
ค่ะ
ทางคุณดนุพรปุณกันนะครับประธานกรรมาธิการพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้ย้ำบอกว่าการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ทำเพื่อคนไทยทุกคนคุ้มครองกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อาจเรียกได้ว่าเป็น LGBTQ เป็นการคืนสิทธิ์ให้กับพวกเขาซึ่งหากร่างกฎหมายนี้ผ่านความเห็นชอบของวุฒิสภาและมีผลบังคับใช้ตามขั้นตอนต่อไปประเทศไทยก็ถือว่าจะเป็นประเทศที่3ครับในภูมิภาคเอเชียที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมและเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยครับ
ขอยืนยันครับว่ากฎหมายฉบับนี้ชายหญิงทั่วไปท่านเคยได้รับสิทธิ์อย่างไร ท่านจะ ไม่เสียสิทธิ์แม้แต่น้อยกฎหมายฉบับนี้จะคุ้มครองคนกลุ่มหนึ่งซึ่งก็แล้วแต่ทุกท่านจะเรียกครับว่าเป็น LGBT เป็นผู้ชายข้ามเพศผู้หญิงข้ามเพศหรืออะไรก็ตามเขาเลือกเกิดไม่ได้ครับแต่คนเหล่านี้เขาเลือกที่จะเป็นตามสิ่งที่เขาต้องการ เราต้องการที่จะคืนสิทธิ์ให้คนกลุ่มนี้ครับ เราไม่ได้ให้สิทธิ์เขาครับ กฎหมายฉบับนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความเท่าเทียม
หลังจากเสร็จสิ้นการลงมติแล้วนะครับทางสสของพรรครัฐบาลและฝ่ายค้านต่างก็ปรบมือแสดงความยินดีแล้วก็มีบรรยากาศที่ร่วมกันถ่ายรูปแล้วก็มีธงสีรุ้งมาแบบนี้ด้วยนะครับดูบรรยากาศกันหน่อยครับ
เรียบร้อยนะครับขอบคุณกรรมาธิการทุกท่านครับขอบคุณครับ เนื่องจากร่างพระราชบัญญัติ ทำนองเดียวกันกับอีก4ฉบับได้แก่1ร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พ.ศ.ซึ่ง นายเจริญ
ด้านนายกเศรษฐาเองนะครับให้สัมภาษณ์หลังสภาผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมบอกว่าอยากจะให้ผ่านความเห็นชอบของวุฒิสภาด้วยเพราะมีคนอยากแต่งงานกันเยอะไปหมดครับวันนี้ตนเองเนี่ยมาเดินที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ก็ได้เห็นรอยยิ้มของกลุ่ม LGBTQ เยอะไปหมดเหมือนกัน
ล่าสุดกฎหมายสมรสเท่าเทียมอะค่ะผ่านความเห็นชอบจากสภา
ได้ครับดีครับก็อยากจะให้ผ่านทางด้านสวด้วยภายใน วาระนี้นะครับจะได้ in effect ทีมีคนคอย
พูดถึงนายกเมื่อวานนี้มีหลายภารกิจนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเป็นการประชุมคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะซึ่งก็ยืนยันว่าเงิน 10,000 บาทจะถึงมือประชาชนอย่างแน่นอนนะคะแล้วเดี๋ยวให้รอฟังข่าวดีวันที่ 10 เมษายนซึ่งเมื่อวานคุณเศรษฐาทวีสินเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตครั้งที่ 2 ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะทันทีที่ท่านนายกนั่งหัวโต๊ะนักข่าวบอกนายกได้กวาดสายตามองไปรอบห้องนะคะแล้วก็ถามทันทีว่าผู้ว่าแบงค์ชาติก็คือคุณเศรษฐพุทธสุทธิวัฒน์นฤพุทธติดอะไรครับวันนี้ก่อนที่รองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยที่มาประชุมแทนก็ชี้แจงบอกว่าผู้ว่าแบงค์ชาติติดภารกิจเดินทางไปต่างประเทศค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ พร้อม ท่านผู้ว่าติดแล้วครับวันนี้ท่านผู้ว่าแบงค์ชาติติดแล้วครับ
ครับท่านผู้ว่าติดภารกิจครับ
นะครับ
ท่านผู้ว่าติดภารกิจครับไป
นะครับ
พระเทพครับท่านมีที่จะต้องไปครับ
ครับผมครับ
และจากนั้นก็เข้าสู่วาระนะคะท่านนายกกล่าวเปิดการประชุมช่วงหนึ่งก็ย้ำว่าโครงการแจกเงิน 10,000 ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นหนึ่งในมาตรการระยะสั้นที่จะช่วยเพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจให้กระจายตัวไปสู่ท้องถิ่นผ่านประชาชนแล้วก็บอกด้วยว่าเห็นควรพิจารณาทางเลือกแหล่งเงินที่จะใช้ในโครงการให้สอดคล้องกับสถานการณ์แล้วก็เป็นไปตามข้อพึงระวังหรือความเห็นจากหน่วยงานต่างๆที่ได้รับมาค่ะหลังการประชุมนายกออกมาแถลงนะคะก็บอกว่าทุกคนในที่ประชุมเห็นด้วยในขั้นตอนทั้งหมดยืนยันว่าในช่วงไตรมาส 4 หรือว่าสิ้นปีนี้เงินดิจิทัล 10,000 บาทจะถึงมือประชาชนแน่นอนแล้วบอกว่าเดี๋ยวรอฟังข่าวดีที่จะได้ข้อสรุปทั้งหมดวันที่ 10 เมษายนนี้ค่ะ
วันที่ 10 เมษายนได้ข้อสรุปทั้งหมดและเสนอครม.พิจารณาภายในเดือนเมษายนยืนยันกรอบไทม์ไลน์ตามที่ท่านจุลพันธ์แถลง 1 ไตรมาส 3 ลงทะเบียนร้านค้าและประชาชน 2 ไตรมาส 4 เงินถึงมือประชาชนทุกภาคส่วนเห็นด้วยหมดเดี๋ยวคอย ฟัง ข่าวดีวันที่ 10 เมษายน ขอบคุณครับ
ท่านนายกความเป็นไปได้เรื่องแหล่งเงินก็คือนอกจากกู้แล้วก็จะหาอย่างอื่น
วันที่ 10 เมษายนครับวันที่ 10 เมษายนครับ
จะกู้แค่บางส่วน
วันที่ 10 เมษายนครับ
แล้วนักข่าวก็พยายามสอบถามรายละเอียดกับคุณจุลพันธ์ที่มาแถลงข่าวด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องแหล่งเงินจะกู้หรือไม่กู้รวมถึงการแจกจะแจกเป็นก้อนเดียวครั้งเดียวเลยหรือเปล่าคุณจุลพันธ์ก็บอกว่าเดี๋ยวรอดูดีกว่าจะได้รู้วันที่ 10 เมษายนค่ะ
ข้อมูลล่าสุดวันนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องกู้500,000 ล้านรวดเดียว
ไม่ได้พูดไม่ได้คุยประเด็นนี้ครับก็มอบให้ไปดูครับขอบพระคุณครับ
ค่ะว่าคือวันที่ 10น่ะทุกคนรออยู่แล้วค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆคืออยากให้ย้ำให้ชัดนิดนึงว่าจะจ่ายก้อนเดียวทีเดียวเลยไหมคะ
รอดูดีกว่าครับจะรู้วันที่ 10 ครับจริงๆครับใจเย็นๆ
ใจมันร้อน
ส่วนทางคุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังก็บอกว่าโครงการแจกเงินดิจิทัลอาจจะไม่เร็วทันใจเพราะว่าต้องรับฟังข้อคิดเห็นแล้วก็เอามาปรับตลอดเวลาแต่เชื่อว่าสิ่งที่ออกมาจะเป็นโครงการที่สมบูรณ์แล้วก็ตอบโจทย์ข้อกังวลของทุกภาคส่วนได้
ส่วนเรื่องที่คุณทักษิณไปพรรคเพื่อไทยวันก่อนนะครับก็หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่จะเข้าข่ายเป็นการครอบงำพรรคหรือไม่นะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ทางคุณอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ก็มองว่าการที่คุณทักษิณไปที่พรรคไม่น่าจะถึงขั้นเป็นการครอบงำนะครับนักข่าวก็ถามอีกหลากหลายคำถามพอสมควรนะครับไปฟังเสียงของคุณอิทธิพรหน่อยครับ
ถ้าดูกฎหมายนะฮะมันต้องเป็นการครอบงำการไปที่พรรคไม่น่าจะถือเป็นการครอบงำนะครับ
แสดงว่าถ้าเข้าไปในห้องประชุมมอบนโยบายอย่างนั้นถึงจะถือว่าครอบงำใช่ไหมคะ
ต้องดูข้อเท็จจริงที่มีขึ้นนะครับถ้าการกระทำใดๆเนี่ยไม่เข้าข่ายที่จะถือได้ว่าเป็นการครอบงำนะครับ ก็ทำก็ ไม่สามารถที่จะไปห้ามได้นะฮะ
บางคนบอกว่าเป็นเรื่องของครอบครัวครอบครัวกับครอบงำนี่มันใกล้กันไหมคะ
ไม่ใกล้เลยครับ
ไม่ใกล้เลยนะคะในทางการ
แต่เป็นคอควายด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวไม่ใกล้กันครับ
กรณีคุณทักษิณพักรักษาตัวห้องพิเศษชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนะครับทางคุณชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชประชาธิปัตย์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการตำรวจก็บอกว่าทางกรมราชทัณฑ์ได้มีการตอบคำถามเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณในการรักษาตัวนายทักษิณแล้วนะครับแต่เป็นการตอบกลับมาเพียงประโยคเดียวว่าใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพหรือบัตรทองครับส่วนเรื่องห้องพิเศษเนี่ยทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมก็ได้ชี้แจงต่อที่ประชุมวุฒิสภาว่าเป็นห้องที่ดูแลเป็นพิเศษเนื่องจากนายทักษิณเคยโดนคาร์บอมในปี 49 จึงกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกและจะกระทบกับผู้ป่วยคนอื่นก็เลยย้ายไปพักห้องดังกล่าวครับ
และช่วงนี้เราพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกค่ะ